เรียกว่ากวยนะครับเป็นเครื่องดนตรีของปกยอนะครับ สำหรับการแสดงลำดาบนะครับถ้าไม่มี
มอบให้แก่เรานะครับขอให้ กิจกรรมและผลิตภัณฑ์ที่เรามี
เครื่องดนตรีนะครับ อีกอย่างหนึ่งอาจารย์แล้วถึงจะมาเป็นอาจารย์ได้นะครับขอบคุณครับผม
หนึ่งสอง
มันก็ไม่เห็นป้ายนะครับ
โอเคค่ะเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สองท่านถ่ายร่วมกันก่อนนะคะ
มือถือออกหน่อยนะครับถ่ายเสร็จแล้ว
เรียนท่านอาจารย์รองศาสตราที่ แม่ลาน้อย
ทิงแดงท่านอธิการบดีแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการไม่ว่าจะเป็น
ในปริมาณที่มากขึ้น เราจึงแนะนำเป็นบ่อหมักปุ๋ย พอเราเข้ามาเราอยากให้เขา
ก็ออกมา
ถ้า2 กิโลหรือเกือบ3 กิโลมา
แล้วก็เอา
พวกนี้พอโหลดมาจะเป็นปุ๋ยอย่าไปยุ่งกับมันธรรมชาติเขาเนี่ยเขาบำบัดตัว
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ต่างด้าวมันก็